แห่ชื่นชมนางเอกดังกับครอบครัวทำสิ่งนี้เพื่อชุมชนแนวชายแดน อีกหนึ่งนางเอกที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กสำหรับปันปันสุธิตา ที่ปันปันสุติปินที่เราจะเห็นผลงานของเธออย่างมากมายหลังจากที่ทำงานเก่งแล้ว แต่รูปร่างหน้าตาก็สวยสง่างาม จิตใจของเธอก็ยังงดงามอีกมากมายอีกด้วย และซึ่งหลังจากที่เห็นว่าว่าปันปันนั้นกับเองพร้อมกับครอบครัวไปทำบุญใหญ่มากมายและอย่างล่าสุดเธอก็ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว และเผยบรรยากาศที่ทำบุญใหญ่ ระบุข้อความบอกกรมพัฒนาสัมพันธ์ และคุณแม่ปันปัน ประทานอาหารและจัดทำการชาติจำนวน สองพัน ผืนเพื่อส่งมอบให้กับกองกำลังจะป้องกันและหมู่บ้านตามแนวชายแดนและก็ยังได้รับเมตตาจากสมเด็จพระราชมรกุฎมุนีในสมเด็จทรงชัยและมาเป็นประธานให้ในพิธีและท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์อนุโมทนาบุญและต่างก็เห็นตรงกันว่าเป็นปันนั้นกับคุณพ่อนั้นหน้าเหมือนกันเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ